หก ข้อก่อนลงทุนรู้ไว้ไม่เจ๊ง ข้อหนึ่งนะครับผมเราควรจะใช้เงินเย็นในการลงทุนนะครับ ความหมายก็คือว่าเป็นเงินที่เราสามารถที่จะเสียได้แล้วไม่เดือดร้อนนะครับ เพราะว่าทุกการลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องวางแผนในเรื่องของการลงทุนดีๆนะครับ ข้อสองนะครับผมเราควรจะมีความรู้เกี่ยวกับสินค้าที่เราจะลงทุนนะครับ เราควรจะต้องศึกษาข้อมูลของตัวสินค้าตัวนี้ให้รอบด้านนะครับ ถ้าให้ดีเนี่ยเป็นสินค้าที่เราชอบหรือหลงใหลอยู่แล้วเนี่ยก็จะดีมากๆเลย เพราะว่าเราจะมีความรู้เกี่ยวกับตัวสินค้า แล้วก็เข้าใจความรู้สึกของผู้ใช้เป็นอย่างดีด้วยครับ ข้อสามนะครับผมเราควรจะต้องศึกษาตลาดนะครับ แล้วก็กลุ่มลูกค้าของเราด้วยนะครับ เราควรจะต้องรู้ว่าลูกค้าเราเนี่ยมีกำลังในการจ่ายเท่าไหร่นะครับผมเพื่อที่เราจะสามารถตั้งราคาสินค้าได้ถูกต้อง แล้วก็กำหนดโปรโมชั่นเนี่ยให้เขาตัดสินใจเลือกซื้อได้ง่ายขึ้นครับผมข้อสี่นะครับผมเราจะต้องรู้จักประเมินความเสี่ยงให้เป็น หรือง่ายๆ คือว่าควรจะต้องมีเงินทุนสำรองก้อนหนึ่งนะครับผมเอาไว้แก้ปัญหาหรือว่าเอาไว้ใช้แก้สถานการณ์ที่ไม่คาดคิดที่จะเกิดขึ้นกับแบรนด์ของเรานะครับผมข้อห้านะครับเราจะต้องศึกษาจุดแข็งจุดอ่อนของสินค้าเราให้ดีนะครับ ถ้าเราเนี่ยมีข้อมูลในเรื่องของสินค้าเราดีเนี่ยเวลาเรา present สินค้ากับลูกค้าเนี่ยลูกค้าก็จะมีความเชื่อมั่นนะครับผมในสินค้าเราเราก็รู้สึกว่าเราเนี่ยจริงใจกับเขาด้วยครับผมข้อหกเนี่ยต้องมีความเข้าใจในเรื่องของการทำตลาดในโซเชียลมีเดียต่างๆด้วย เราจะต้องเลือกแพลตฟอร์มให้เหมาะกับสินค้าของเรา อย่างเช่น ถ้าสินค้าของเราเนี่ยเป็นสินค้าราคาไม่ได้แพงมากนะครับผมอาจจะเหมาะกับแพลตฟอร์มอย่างเช่นแอปส้ม ซึ่งลูกค้าเนี่ยชอบซื้อสินค้าที่ราคาไม่สูงมาก แล้วก็มีโปรโมชั่นดึงดูดใจ ส่วนถ้าสินค้าของเราเนี่ยเป็นเกรดพรีเมียมเป็น high-end นะครับผมอาจจะเหมาะกับแอปฟ้านะครับที่ลูกค้าเนี่ยมีกำลังจ่ายค่อนข้างสูงเป็นกลุ่มค่อนข้างมีอายุอะไรอย่างเงี้ยครับผม